นี่นะคะ ทุกคนติดทะเลเลยนะคะ จะไปสถานที่สำหรับไว้เขาทำแคมปิ้งนะคะ เนี่ย เป็นจุดๆๆๆเลยนะคะ สนามเด็กเล่นอะไรก็มีหมด มีห้องน้ำมีห้องครัวมีที่ล้างจานให้หมด ทำอะไรคะนิตยา ฟาซิเลีย
Fasulye.
เอ่ออาหารตุรกีนะคะ สภาพสวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน เมื่อคืนก็ไม่ได้ทำคลิปให้ชม เพราะว่าไฟมันแสงสว่างไม่พอนะคะ ไอ้เต้ายังไม่ตื่นเลยนะคะทุกคน น้องซีเจ ยังนอนอยู่เลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าแล้วนะคะเก้าโมงแล้ว แล้วก็กำลังจะทำอาหารเช้ากันกินเป็นเมนูเมเนเมนง่ายๆนะคะทุกคนค่ะ เมเนเมนฝีมือคุณบิโลนะคะทุกคน แม่ครัวพิมพ์มาเองไม่ต้องห่วงนิตยา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือชาตุรกีนะคะทุกคน
Neresinde?
กำลังอุ่นตุ๋นตุ๋น
Lan beş iki yüz lira mı? Kaç para? Şey, şey alalım lan saç saç kavurma. Evde var anasını satayım ya. Ulan ne yemek yapalım lan var.
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะทานอาหารเช้านะคะทุกคน และเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะพาน้องนิตยา น้องติ๊กไปเก็บหอยแมลงภู่มานึ่งกินตอนเย็นนะคะทุกคน แล้วก็แฟนพิมพ์พี่เอโรก็จะไปตกปลานะคะ เสร็จแล้วนะคะ อาหารเช้าเรานะ อาหารเช้าเร่งด่วนแบบจำเป็นไอ้นี่ไม่ได้เมนขาดไม่ได้เลย อาหารเช้าตุรกีนะคะ แล้วก็ผักเคียงต่างๆ พร้อมแล้วนะคะทุกคน ทานเลยค่ะ พานิตยามาช้อนกุ้งนี่แล้วหลายคักเพิ่นยาม เพิ่นมั่นเขียวเพิ่ง กุ้งตัวเบอเริ่มเลยพาดูกุ้งฝอย อันนี้ก็ปูเห็นไหมปู
ก็เห็นแล้ว
ปูตัวเบอเริ่มเลยเห็นไหมเนี่ย ซูม ปูต้องกุ้งนะกุ้งเห็นเยอะเห็นไหมกุ้งเห็นเยอะไหมกุ้งฝอย
โหดนี้
นี่ ตาดีได้มันใสไงเลยมองไม่ค่อยเห็น อืม อืม ตักเอาเลยค่ะทุกคนเนี่ยแป๊บเดียว ถ้าไม่ร้อนนะเนาะเนาะนิตยาเนาะ
จ้า
ถ้าไม่ติดว่าร้อนขี้เกียจเนี่ย วันนี้รองเท้าไม่ค่อยอำนวยความสะดวกเท่าไหร่ลื่น นะ แต่เยอะจริงๆกุ้งที่เนี่ย ตักเอาทีเดียวเลยไม่ต้องไปไหนหรอก เนี่ยใกล้ๆเท้าเจ้นี่เห็นไหมนี่ก็เท้าเจ้ นี่ก็กุ้งเห็นไหมอยู่ในเท้าก็มีเห็นไหมเนี่ย มันไต่เท้าพี่เฉยเลยกุ้ง <laughs> นั่น <laughs> อุ้ยกุ้งอ่ะเนี่ยสีฟ้าๆมันกามฟ้าๆตัวเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ
โอ้หลายคักแน่แท้แต่มันหลบโขดหินแหม
อืม อืม ตื้นๆเนี่ยแหละตักเอาตื้นๆเนี่ยแหละทุกคนดูปูก็เยอะเนี่ย
ขนหอยนางรมก็เต็มเลยอ่ะ
อือฮึไปมองเนี้ยมาอยู่มองเนี้ยได้ทุกอย่าง ดูหอยแมงภู่ที่เนี่ยสะอาด ลูกโตๆเลยเห็นไหมเนี่ยดำๆเห็นไหมนี่ โอ้ยนี่ นี่ ล้างดีๆเนี่ย ลูกเบลเลอร์เบเตอร์ เนี่ย เป็นจุ่มอยู่เนี่ย อืม เห็นไหมคะลูกเบลเริ่มเลย นี่ ลูกใหญ่อวบ หอยนางรมก็มีเนี่ย เนี่ยเป็น ดงอยู่เนี่ยเห็นไหมทุกคน นี่ หอยมาแรงผู้กุ้ง ฝอย เนี่ยทุกคน อู้ยจุ่มนี่ไหม
อืมนั่นแหละ
ป้าดมันจะลูกอ้วนๆเนี่ย เนี่ย โอ้ เป็นพวงเลย <laughs> โอ้ย อ้วนจังเลยพวกเธอจ้ะ ติดแงกในหินเลย
Karabiber.
ดูผลงานวันนี้เราทุกคน
Ah düşüyordu.
Çok var ya.
หืม
Ya alsaydınız.
หืม
Aşkım. Çok güzel, çok büyük,
อย่างเยอะ
çok temiz.
ยี่สิบสามสิบนาทีเองนะทุกคน นะ อึบ
Ya ben sizi güzel yere getirdim.